ครับมาเจอช่างตีอีสานใต้ V2 แล้วก็ช่างตีหลักหกครับไปหาสามสีก่อน หายไปไหนเนี่ยสามสีสุดที่รักเนี่ย <laughs> เออเออไลฟ์สดตามหาไหม มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง เมียเมียเมีย สามสี่ไป มา เข้าบ้านไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน นี่มาแล้วมาแล้วก็ร้องอีกแล้วนะสามสี่นี่นะ ทำไมถึงต้องร้องอ่ะลูก เดี๋ยวพี่ใส่กากกล้องก่อนไม่รู้กันเลยเกิดลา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 รักนะไก่ ทำไมต้องร้องด้วยสามสีนึกว่าเป็นลมเป็นแรงแหละ <laughs> ทำไมถึงต้องฮะทำไมสามสีเป็นไง แม่ลูก ร้องทำไมล่ะ ร้องมันได้ประโยชน์อะไร ร้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไรหิวอาหารปะ ใช่ไหมหิวอาหารใช่ไหมสามสี หิวอาหารใช่ไหมลูก หิวอาหารเลย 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 คือ น่าหิวอาหารครับมองดูแล้วครับหัวอาหารก็หมดครับแม่ก็ยังไม่ซื้อให้สามสีกินเลย แล้วมันไงอ่ะร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไมร้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไรสามสี ฮะ ร้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไรลูก ร้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไร ร้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไรลูกอะ มันได้ประโยชน์อะไรสามสี แหมร้องให้มันได้ประโยชน์อะไรสามสีพี่อยากรู้จริงๆอะว่าสามสีร้องทำไม ฮะ ได้เย็นไลฟ์สดสามสีต่อโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ช่างตีก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ช่างตีขอตัวนอนก่อนนะครับ ก็ วันนี้ถ่ายคลิปหลายรอบหน่อยนะครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปช่างตีก็เม้นมานะเดี๋ยวช่างตีชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อน ก็ใครที่ชอบคลิปนะก็เม้นมาได้นะครับทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ทางเฟซทาง YouTube นะครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปช่างตีรัวๆแบบรัวๆก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวช่างตีมาตอบ Q&A ให้นะครับ เห็นช่องอื่นก็ทำกันเยอะแยะและช่างช่างตียังไม่ได้ทำเลยครับ ก็ ยังไม่ได้โพสเลยนะครับ ก็กันไลฟ์สดบอกก็ยังไม่ได้บอกไลฟ์สดบอกกล่าวกันเลยครับว่าพี่สามสีกลับมาแล้วก็ก่อนนอนละ รอมันรอถึงตอนนั้นนะที่ไลฟ์สดจบไปอะเนาะมันยังไม่มาไลฟ์สดใน Facebook เนาะ ก็ยังไม่กลับมา ไลฟ์ใน Facebook ก็ยังไม่กลับมาไลฟ์ YouTube ก็ยังไม่กลับมา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ